สวัสดีครับวันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำข้าวหมูแดงอร่อยๆทานกันพร้อมแล้วก็ไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับ หมูวันนี้เลือกใช้เป็นหมูสันคอนะครับก็จะมีความนุ่มมากหน่อยนะฮะท่านผู้ชมจะใช้เป็นสันนอกก็ได้แต่ก็จะมีความแข็งกระด้างมากกว่าหมูส่วนสันคอนะครับนี่นะแล้วก็ ที่จะหมักหมูแดงกันนะครับก็จะเป็นน้ำตาลทราย100 กรัมนะครับ เต้าเจี้ยวบด2ช้อนโต๊ะครับ ซอสแดง2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ยี้แดง1ก้อนนะฮะหรือประมาณครึ่งก้อนก็ได้นะครับถ้า ก้อนใหญ่นะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นผงพะโล้1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชาแล้วก็จะเป็นไข่ไก่1ฟอง แล้วส่วนเครื่องเทศนะครับก็จะเป็นด้านนี้นะก็จะเป็นขิงสับหอมแดงสับรากผักชีสับแล้วก็ กระเทียมสับนะฮะวันนี้สับมาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ สีผสมอาหารสีส้มแดงนะฮะน้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวบดนะครับ ซอสแดงนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ เต้าหู้ยี้แดงครึ่งก้อนถึง1ก้อนนะครับ ผงพะโล้1ช้อนชาครับ ผงชูรส1ช้อนชาเช่นกันครับ เกลือครับ1ช้อนชาลงไปท่านผู้ชม ขอใช้มือเลยนะฮะใส่ถุงมือแล้วท่านผู้ชม ครับ ถนัดหน่อยนะครับ ละลายให้รสชาติเข้ากันนะครับ พอรสชาติเริ่มละลายนะฮะ เราก็มาลงเป็นไข่นะฮะ ลงไปครับ บีเลยครับ เราก็มาเติมเป็นสีส้มแดงนี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวสีจะจัดเกินไปนะครับ สีก็ให้สังเกตที่ถุงมือนะครับ ถ้าสีจัดไปนี่ก็ ไม่น่าทานนะครับท่านผู้ชม ให้พอดีพอดีนะครับ นิดครับ ฝากลองเอาไปทำทานกันนะครับ หรือทำขายก็ได้นะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์ครับก็มาลงเป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปครับใส่เยอะได้นะครับเครื่องเทศไม่เป็นไรครับ นะครับ ได้แล้วลงหมูเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะตอนที่เราหมักไว้ แล้วไปย่างนี่นะครับ เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงนะฮะ อย่างต่ำนะครับท่านผู้ชมให้ได้6ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงก็ได้นะฮะ รสชาติจะได้เข้าเนื้อนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นน้ำราดกันก่อนนะครับท่านผู้ชมมาดู ตัว ส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับมาฮะก็จะเป็นน้ำเปล่า1กิโล กะทิ200กรัม นมสด150กรัม น้ำตาลทราย120กรัม เต้าเจี้ยวบด100กรัม แล้วก็จะเป็นน้ำมันหอยนะฮะ50กรัม ซีอิ๊วขาว30กรัม ผงปรุงรส20กรัม แล้วก็เป็นผงพะโล้ อยู่ที่2ช้อนชานะครับแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำฮ่องกงไว้แต่งสีนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็น น้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับ ส่วนตัวเครื่องเทศนะฮะก็จะเป็นรากผักชีสับ ตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมสับ หอมแดงสับหรือจะเป็นหอมแขกก็ได้นะฮะนี่นะครับแล้วก็จะเป็น โป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยอันนี้ตัวเครื่องเทศนะครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะฮะเปิดไฟเลยครับ ลงไปน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยครับ เราก็มาลงเป็นเครื่องเทศนะครับลงไปผัดก่อนให้หอมเลยนะฮะ ผัดเครื่องเทศให้เหลืองหอมนะครับ พอเครื่องเทศเราหอมแล้วนะครับนี่นะฮะ เราก็จะลงเป็นส่วนผสมต่างๆเลยนะครับ ลงได้หมดเลยนะฮะ น้ำเปล่าครับ กะทิครับลงไปครับ นมสดครับลงไป น้ำตาลทรายลงไปครับ เต้าเจี้ยวบดลงไปครับ ชัดไหมท่านผู้ชม น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสนะฮะลงไป ผงพะโล้ครับลงไปครับก็อบเชยกับโป๊ยกั๊กที่เหลือนี่นะครับ ไปครับ เราก็ใช้ไฟกลางนะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เราจะมาแต่งสี ด้วยซีอิ๊วดำฮ่องกงตอนท้ายนะฮะรวมถึงความหอมจากน้ำมันงาตอนท้ายนะฮะ เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ พอเราเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำราดเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เราจะมาลงแป้งมันเพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับก่อนที่จะลงแป้งเบาไฟนะครับ ค่อยๆลงนะครับ อย่าเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะ คนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่นะฮะค่อยๆลงไป แล้วก็อย่าให้เหนียวมากนะครับเอาแค่พอเกาะ นะครับ แต่งสีให้เข้มขึ้น ไปซีอิ๊วดำฮ่องกง ค่อยๆเติมลงไปนะครับ ชอบสี อ่อนสีเข้มก็ตามใจชอบไปนะท่านผู้ชม สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงา ก็ประมาณ2ช้อนชานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับ คนให้เข้ากัน กรองเอาเครื่องเทศออกนะครับ นะครับ กลิ่นนี้หอมมากครับแล้วก็จะมาย่างหมูแดงของเรากันนะครับนี่นะฮะอันนี้ผมหมักไว้ประมาณ6ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมจะหมักถึง8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็ได้นะครับนะฮะ ลงไปครับ อย่าลืมครับหั่นหมูแดงนี่หั่นให้หนานิดนึงนะครับ หมูแดงเราจะได้มีความนุ่มความฉ่ำนะฮะ ใช้ไฟนะฮะอุณหภูมิที่200นะครับ200แล้วก็ใช้ไฟล่างบนนะครับ ใช้ไฟล่างบนแล้วก็รอบแรกนะครับ อบอยู่ที่20นาทีนี่นะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับประมาณ200นะครับหมูเราจะได้มีความ ฉ่ำนะครับพอเราอบมา20นาทีนะครับนี่ฮะหน้าตากล้องสุดดูใกล้หน่อยครับนี่นะครับ หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะอบซ้ำอีกรอบนึงนะครับ เราก็กลับด้านนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะอบซ้ำนะครับ ปิดเลยครับโดยการปรับเป็นไฟ220นะครับ แล้วเราก็จะอบซ้ำอีก10นาทีนะครับ นี่นะครับหน้าตาหน่อยครับนี่นะครับ หมักให้ถึงนิดนึงนะครับ ลงจานไป วันนี้จะราดให้ชมเลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวหมูแดงสูตรฮ่องกงนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ